Minecraft Backrooms Found Footage โอเคถ้าเดี๋ยวผมไปรู้มาเนี่ยผมก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยใกล้ตายก่อนใช่ไหม ลงน้ำยังไงด้วยกัน เออ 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 เออเฮ้ยไม่ไม่ ไม่ เออกูเลยจะได้เฝ้าพระอินทร์แล้ว ผมว่าน้ำอาจจะไม่ช่วยเท่าไหร่นะเพราะงั้นเนี่ยเราต้องลองใช้ทรายดูฮะกว่ากูจะมองกับภาพอย่างนี้นะมึงรีบมาเถอะดีกว่า เออ ไปฮะเฮ้ยเอาอีกทีนึงไปฮะ โอ้ shit ชิมันแบบ <laughs> เหมือนใน The Broken Script ไอ้ตัวนั้นเลย The Backroom Mod by Space Potato ว่าแต่อุ๊ย กูรู้ว่าเมื่อกี้ยังไม่มาเชี่ย นี่กูอยู่ใน Minecraft จริงใช่ไหมเนี่ย เราเข้ามาเลยฮะทำไม skin กูไม่โหลดเดี๋ยวอ๋อเฮ้ย โอ้โหภาพแบบ สุดยอดอะเพื่อการเมานะผมจะได้อย่างนี้แล้วกันเนาะแล้วก็กด เชี่ย เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เหมือนกูอยู่เหมือนกูไม่ได้เล่น Minecraft ถ้าเกิดว่าผมไม่เปิดแบบว่า มุมมองบุคคลที่สามมันนี่คือกูไม่รู้เลยนะเว้ย จริงๆ mod นี้เนี่ยเขาแนะนำให้เราเล่นกับเพื่อนนะเพราะว่ามันจะได้อรรถรสเต็มที่แต่ว่าเล่นคนเดียวก็อาจจะได้ อรรถรสอีกแบบหนึ่งก็ได้นะ ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรตอนนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เปิดเสียงไม่ใช่เสียงมันเบามากเลยฮะผมเปิดเสียงเต็มที่เลยนะ ไม่ได้โม้ แต่ว่าเราหิวได้ไหมอะ เราหิวมันจะหิวไหมอ๋อหิวได้ไอ สารเลว ตรงนี้มันมืดมากเลยฮะ ผมไม่เห็นโอ๊ย
Can I get to the front office, please?
ฮะ
To the front office. Thank you.
ฉันไปที่อะไร front offer What the hell เหมือนกับว่าเราจะหิวได้เพราะงั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ควรจะวิ่งแล้วมั้งนะถ้าเกิดว่าเรายังไม่เจออะไรแปลกๆนะแต่ Backroom มันไม่มีอะไรแปลกๆนี่ มันเป็นแค่แบบว่าความสยองขวัญจิตวิทยานะ จะบ้าเหรอในห้องแบบนี้มันจะมีตัวอะไรได้ยังไงนักบนเราเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเอ้ย ไม่มีอะไรนะ โอ้ถ้าเกิดว่ากูไม่ได้มุมกล้องนี้ช่วยนี่กูตายห่าเลยเนี่ยสายขนาดนี้เนี่ย นี่มันคือ found footage นะทุกท่านผู้ชมพวกนั้นเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย ตรงนี้ สยองจี๊ดจี๊ดเลยนะเมื่อกี้นี่มีคุณผู้หญิงโทรมาเขาบอกจะให้มันไอทางมืดๆเนี่ยคือผมไปได้นะเว้ยแต่คือกูไม่เห็นทางอ่ะผมเปิดแสงได้ปะ ไม่เปิดแสงไอ
Can I get to the front office, please? To the front office. Thank you.
หมายถึงว่าผมไปที่ front office เหรอมันคือทางไหนอ่ะเดี๋ยวผมก็ตามเสียงไปผมว่าเสียงเนี่ยมันไม่ใช่ดีนะตามเสียงไปในอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะงั้นเนี่ยผมจะไปทางอื่นแล้วกันฮะ มึงจะบ้าเหรอถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในป่ากลางดึกแล้วมีเสียงพูดขึ้นว่าเฮ้ยมาทางนี้เดี๋ยวเพื่อนมึงจะไปปะล่ะ เออ ห้องสยองมากเลยอะ ถ้าเป็นใน Backroom ตามปกติที่ผมเข้ามารู้มาเนี่ย คือ ฮะ เราจะต้องตามหาทางออก ที่มันจะเป็นท่อลมท่อระบายน้ำ ท่อแอร์อะไรประมาณนี้ฮะ ซึ่งใน Backroom เนี่ยก็จะมี Entity อยู่นี่ไง อุ้ย What the hell อะไรอะ เสียงพูดมันเหมือนเสียงอ้อ เมื่อกี้เหมือนมันเป็นเสียงไอ้ย้อนกลับอะ โอ้โหขนกูลุกเลยอะไอ้เชี่ยกูไม่เคยขนลุกขนาดนี้มาก่อนโอ้โห เดี๋ยวกูไม่ได้ปวดขี้ใจเย็นใจเย็นลงก่อนลงก่อน ขนลุกจนเจ็บแขนจนเจ็บขนอะ นี่คือเลเวลที่2ใช่ไหมฮะ เลเวลที่2คืออะไรอะอุ้ยมันมีน้ำ ไม่แก้อ๋อมันคือไอ้ตรงท่อยาวๆนี่ใช่ปะ อ๋อแต่นี้ไม่ใช่ท่อแฮะ เหมือนจะเป็น แค่เหมือนเดิมเลยอะแต่แค่มันเปลี่ยน texture เฉยๆอะ เมื่อกี้นี้ผมจะลองย้อนกลับเสียงที่ผู้หญิงพูดให้ดูแล้วกันนะว่ามันคือคำว่าอะไร นี่ไง อุ้ย
Can I get to the front office, please?
What the hell
To the front office.
อะไรอ่ะ
Thank you.
มันคือเสียงย้อนกลับเลยเว้ยของแท้เลยเมื่อกี้ โอ้มันเหมือนโลนจอดรถหรือว่าห้องใต้ดินหรือว่าอะไรที่อย่างหนึ่งเลยฮะเอ้ยมีกล่องด้วย ก็มีเสียงไฟอร่อยแอด กอง เห็ดว่ะ Backroom ผมกินได้ปะ กินได้เอาได้ไง แสดงว่าตรงนี้เนี่ย ต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยไม่หรอกมั้งอ่ะ คิดมากเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยผมว่านะ อ้อจ๋า เดี๋ยวมืดเกินเฮ้ย อะไรอะ ฮัลโหลสวัสดีครับ กูควรต้องไปหรือคนไม่ต้องไปวะ อ้อยมันตีผมอ้อย ไอ้มันตีกู กูวิ่งไปก็ได้เอ้า เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 กูไม่เห็นอะไรเลยไอ้ กูต้องหันลง หันลงหันลงต้องห้ามมองมันต้องห้ามมองมันอ๋อ ต้องห้ามมองมัน คือด้วยความที่เราเล่นเป็นมุมมองเนี้ยเราเลยไม่รู้ว่าตาของเรามันไปอยู่ตรงจุดไหน My God ไอ้เชี่ยไอ้ท้องเสีย อันนี้อะไรอะ อาหารอาจจะเน่าแล้วก็ได้นะ อ๋ออาหารกระป๋อง โอเคฮะถ้าเกิดว่าเราเห็นไอ้หน้าดำๆนั่นน่ะเราต้องหันลงเว้ยห้ามจ้องมันไม่งั้นมันจะ ทำให้เราตาย อ๋อไฟ แล้วก็อาหารพวกนี้เนี่ยเราสามารถจะกินได้เพื่อที่จะเพิ่มพลังงานแล้วก็เลือดของเรา ถ้าเราตายเราจะกลับไปที่โลกเดิมแล้วก็ต้องไปเริ่มใหม่แน่ๆเลยอ่ะ ผมไม่อยากเริ่มใหม่อ่ะ น่าจะเป็นทางออกเหมือนกันกับเจ้าตัวของ Backroom ป่ะวะ ผมไม่รู้ว่ะ แต่ว่าตรงไปห้ามกลับหลังนะฮะ ห้ามกลับหลังเด็ดขาดเอ้ยกล่อง ขอเก็บข้าวก่อนแล้วกัน ข้าวมันก็สำคัญนะผมว่า เสียงมันเลยตามตูดกูมาเดี๋ยว ชัดเจน อะไรอะ เสียงท่อ ถามจริง ถามจริง เสียงท่อเมื่อกี้ เฮ้ยมันมีเสียง มัน SCP Containment อยู่แถวนี้ไหมวะอะไรวะเนี่ย มันจะผมไปฝั่งขวามันจะเจอเรื่องอะ ตรงนี้ทางตันฮะต้องกลับก่อน เฮ้ย SCP Containment เหรอกูจะเข้าไปดิ ศูนย์กักกัน SCP ปะเนี่ย ไปดีกว่าฮะอุ้ย โอ้กล่องเต็มหมดเลยอะ เก็บมาเก็บมาเผื่อได้ใช้ในครั้งหน้าโอกาสหน้าฮะ ไม่มีอะไรดิมันเป็นแค่ไฟฉุกเฉินเฉยๆโอเคโอเคกล่องเยอะมากเลยฮะ มันกลับเหมือนกันหมดเลยอะ มันหลอกกูมาปะเนี่ยเสียงมันหลอกผมมาแล้วไอ้ achievement punch key to collect wood นี่ก็ไม่หายไปอีกทีนะ อะไรวะ เพื่อน achievement ลงไปดิ หายไปดิ ฮัลโหล มันบดบังศักยภาพอะเฮ้ย เพื่อน โอ้อีกแล้ว อีกแล้ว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  ตรงไหนวะมันอยู่ตรงไหน ไม่เห็นมึงเลยเพื่อนมึงไปแอบอยู่มุมไหนเนี่ยอ่ะกูหันลงแล้วกัน ไอ้ เดี๋ยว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 ได้ไงอ่ะได้ไง ได้ไงเดี๋ยวกูไม่เห็นอะไรเลย กูไม่เห็น อุ้ย ไม่ตาย ผมไม่ตาย เดี๋ยว กูอยู่ฝั่งไหนของโลกเมื่อกี้ยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมเปิดดูมองอย่างนี้กันนะฮะน่าจะได้หาสรุปมากกว่าเพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงมีไอ้พันธุ์ชีจุด ผลิตบูดอะไรนั่นขึ้นมา มีเลข5อยู่ เลข4เลข6เอ้ยเดี๋ยวนี่มันเลขอะไรอะไรกันนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว ว้าว holy shit is a big ass ลานจอดรถ ใช่เลยมันคือลานจอดรถอะ เดี๋ยวนะ ผมไม่ได้หิวข้าวนี่หว่าทำไมกูวิ่งไม่ค่อยออกอ๋อมันมี stamina แยกนี่หว่า โอเคผมว่าผมเดินตรงไปเรื่อยๆน่าจะเจอทางออกนะฮะ มันก็เรียงขึ้นจริงๆนะแต่ว่าเหมือนกับว่าเราจะมาเจออีกฝั่งหนึ่งแบบ กูไม่เดินกลับหลังมาใช่ไหม กูเริ่มสงสัยแล้วแต่ว่ามันคือผมคิดผมรู้สึกว่าผมเดิน ยาวขึ้นมาจริงอะ คืออันนี้น่าจะถูกต้องเลยฮะกูไปต่อแล้วกันนะงั้นอะหรือว่าทางออกมันไม่ใช่ข้างหน้าหรือข้างหลังแต่มันคือตรงระหว่างข้างๆวะ แน่ดิ เฮ้ย พอฉีกข้างออกมาเหมือนจะไปต่ออีกวะ หรือจริงๆแล้วตอนนี้มันคือบล็อกสี่เหลี่ยมเขาวงกตแบบว่าใหญ่ๆวะถึงเราฉีกข้างออกไปสุดท้ายก็จะไปเจอห้องเหมือนเดิมอยู่ดี ห้องแบบเมื่อกี้ นั่นไง สุดท้ายมันก็จะไปเจอแบบว่า จุดตันทางตันอยู่ดีอ่ะ อ้อยอ้อยอ้อยไอ้เหี้ยอ้อยกินอาหารบูดอ้อ กินอาหารบูดให้กูเจ็บแล้ววะเนี่ยผมตีท่อได้ปะ ไม่น่าได้วะ เฮ้ย นี่มันอะไรอะ บันไดไอ้ เอ้าอยู่ๆพอจะเจอก็เจอ ฮะ โอ้นี่ไงคราวนี้แหละฮะ ไอ้ตรงทางยาวที่ผมพูดถึงอะโอ้ยมันเป็นคดเคี้ยวไปเรื่อยๆเลยว่ะ หวังว่าทุกคนจะไม่มองกันนะฮะผมก็เป็นเหมือนกันแหละ motion sickness อะพวกนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วง แต่ในบางเนื้อเรื่องเนี่ย Backroom เจ้าตัวของห้องนี้เนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะฮะ แต่ในบางที่เนี่ยเขาก็จะบอกว่าในที่นี้เนี่ย มีตัวอะไรสักอย่างที่ จะ รอเราอยู่ และเมื่อถึงจุดที่มันมืดเนี่ย มันก็จะโผล่มา ผมไม่รู้เหมือนกันว่า อันไหนถูกอันไหนผิดนะ แต่ผมจะหวังว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วกัน ที่จะฆ่าเราได้ ในที่แห่งนี้ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนี่แหละนี่แหละที่มันจะฆ่ากูได้เนี่ย ผมจะรีบมุ่งหน้าไป แล้วก็จะไม่หันหลังกลับไปมองอะไรก็ตามที่อยู่ด้านหลังผมฮะ ถึงแม้ว่ามันจะจับตูดผมอยู่ก็ตาม ผมก็จะมุ่งไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะมีเสียงอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ไอ้ยะ โอ้โอ้ ห้องนี้ ที่หาต้นไม้อีกแล้ว ห้องนี้เนี่ยบางคนก็กล่าวไว้ว่าเป็นห้องที่ ทั้งเงียบสงบและ ปลอดภัยที่สุด แต่หลายคนเนี่ยก็บอกว่ามันคือที่อันตราย ที่มีสิ่งมีชีวิต ที่คาน อยู่ และจะหาตัวเราจนเจอ ยิ่งเราวิ่งหาทางออกเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งไปเจอมันมากเท่านั้น เรื่องที่ทำได้ก็คือ วิ่ง และอย่าหยุดวิ่ง ถ้าเกิดว่ามันจับตัวคุณได้เนี่ย ให้ หลับตา ฉีกขาออก แล้วมันจะไป <laughs> แล้วมันจะไป <coughs> กูพูดอะไรของกูอยู่วะเนี่ย แต่จากหลายๆเจ้าเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ค่อนข้างจะน่ากลัว โอ๊ยโอ๊ยอ๋อ เพราะน้ำเนี่ยมันลวกเราได้ ตรงนี้เนี่ยมันคือน้ำร้อน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบอาบน้ำร้อนเนี่ย นั่นถือว่าเป็นเรื่องแย่ ผมเชื่อว่าเราจะเจอทางออกที่นี่ และเราจะได้ไปตัดไม้กัน ขึ้นมาสักพักเลยแล้วเนี่ย ไม่จะขึ้นจนกว่าต้องกินจนกว่ากูจะได้ตัดไม้แล้วมั้งเนี่ย เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือโหเราไปตัดไม้ให้ได้ เพื่อจะผ่าน เฟสที่มันเด้งขึ้นมาข้างหน้าผมนี่ น้ำเดือดอีกแล้วฮะ วนกลับมาที่เดิมปะเนี่ย ตอนนี้ layout มันค่อนข้างซ้ำกันแล้วอะ รู้สึกได้เลยว่ามันซ้ำกันจำเจกันแบบว่าทุกทุกทุกโอ้ย น้ำมัน ทางขึ้นไปสู่ความจริง โอ้ต้องรีบไป ต้องกินข้าวก่อนฮะ ไอ้หยา อ๋อในบางครั้งมันจะสับเป็นบัตรมูลอะไรประมาณนี้หรอแล้วน้ำจะเดือดน้ำจะแบบว่าร้อน โอเค ถ้าตกลงไปตายนี่มันจะฮามากเลยนะตรงเนี้ย เราใกล้ถึงความจริงแล้วฮะ ถึงแล้ว แล้วไงต่อก็เข้าไปอ้าวชิบหายแล้วกู มาเจอน้ำเดือดอีกรอบเหรอวะเนี่ย ไปก็ได้ ก็ลงไปฮะ โอ้ หุ้ย ตรงนี้นี่มัน ทุ่งหญ้า ที่เป็นภาพ background ของ Windows 7 นี่นะ สวยงามมากเลย มีเสาไฟลายล้อม จ้าสมจริงมาก พลิ้วไหวไปตามสายลม ถ้าผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็จะแสดงว่าขวาหรือซ้าย ขวาร้ายซ้ายดี แต่ผมเกิดมาจากตรงนั้นเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย ผมจะไปทางนี้ดีกว่าฮะ แล้วมีเสาด้วย ผมไปตรงเสาดีกว่า ใช่เสาใช่ไหมนะ พระเจ้าช่วย ใหญ่มากๆเลยอะมันใหญ่มากๆ ตรงนี้มีเหมือนตะแกรง ที่เข้ามาได้ กูหลบไปเลยปะวะ เดี๋ยวนะ มันให้กูหลบไปได้ทุกอย่างเลย ผมจะไม่รีบเดินไปแล้วกันนะ ผมจะจำไว้ว่าตรงนี้มีเสา ผมจะไปฝั่งซ้าย ผมก็จะได้ตัดต้นไม้แล้วท่านผู้ชม เพราะงั้นเนี่ยอดใจไว้นิดนึงนะ นั่นคือรถ นั่นคือรถไอติมหรือเปล่าเนี่ย รถไอติมที่พ่อบอกว่า ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงอย่างนี้มา ต้องรีบวิ่งออกไปที่เสา <laughs> บ้าไปแล้วแน่ๆเลยกู ฝั่งนี้กูเข้าไม่ได้ไอ้ที่ผายแล้วกูเอ้ย ผายแล้ว มันไม่มีอะไรนะ มันก็แค่รถไอติมน่ะ ถ้าเจอก็ขึ้นดิรออะไรวะ แม่เอ้ย กลัวอะไรวะ เจอกูขึ้นแม่งเลยดิ โอ้ทำไม่ได้ quest ของวันนี้ ตอนแรกไปรถไอติม คราวนี้เสียงมัน Siren Head อย่างนั้นเหรอ กูเจอตัวอะไรบ้างวะเนี่ยที่เนี่ย เรารีบวิ่งไปดีกว่าฮะ ก่อนที่เรื่องอันตรายจะเกิดเอ้ยเสาอีกแล้ว มันมีเสาทุกที่เลยฮะ ต้องมีนัยยะไอ้สำคัญแน่ๆเลยกับเสาต้นเนี้ย หรือว่าเสามันคือทางไปต่อ อาจจะต้องหาเสาที่ถูกต้องเหรอ นั่นไง เสานี้ไปต่อได้ จริงๆด้วย อ๋อ ผมกลับมาแล้ว ในที่สุด ผมก็จะได้ Yes ในที่สุดผมก็รอดกลับมาได้ และได้เห็นแสงพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า กับหน้า quest menu ที่มันหายไปแล้ว ผมไม่คิดเลยว่า พระอาทิตย์ จะสวยงามขนาดนี้